กรณีที่เป็นข่าวใน ซี เอ็น เอ็น นะครับ เรื่องที่ว่ามี ผู้ต้องหาคนอเมริกันนะครับ ที่กลับไปประเทศแล้วก็ไปแถลงข่าวว่า
มา
ในประเทศไทยมีการขายถุงมือยางปลอมกันเยอะ หรือว่าเป็นการโกงเกี่ยวเรื่องถุงมือยางหรือหน้ากากอนามัยต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า คือคือที่เขาโดนคดีในเมืองไทยนั้นต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือไอ้เรื่องถุงมือยางก็เรื่องหนึ่งแต่ที่เขาโดนดำเนินคดีเนี่ยคือเรื่องของการ ไปอุ้มชาวไต้หวันนะครับ ที่เป็นเป็นคู่ค้าในเรื่องถุงมือยางกับเขานะครับ ก็คือถ้าถ้าติดตามข่าวในในในอดีตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นกลุ่มชาวต่างชาติเนี่ย ซึ่งเป็นคนอเมริกันคนอิสราเอลนะครับ ร่วมกัน อุ้ม ผู้ต้องหาเอ้ยอุ้มอุ้มอุ้มคนไต้หวันนะครับ จากร้านอาหารแถวทองหล่อนะครับ
เป็นกลุ่มเดียวกับที่มีอดีตนายตำรวจเป็นผู้ต้องหาร่วมใช่ไหมท่าน
เขา ใช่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 
อ๋อ
ที่ที่ที่วันก่อนที่ไปแถลงข่าวที่กองปราบครับที่ที่จับกุมไปนะครับ อันเนี้ยเป็นเขาโดนคดีเรื่องนี้นะครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งถ้าเกิดเขาโดนชาวไต้หวันโกงเรื่องถุงมือยางเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ที่เขาก็เป็นผู้เสียหายในคดีถูกโกงถุงมือยางได้นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบเราก็ยังไม่พบว่าเขาได้ดำเนินคดีที่ไหนนะครับ ถ้า ทางทางสอบสวนกลางเนี่ยก็พร้อมจะรับรับคดีนะครับ ถ้าเขายังไม่ดำเนินคดียังยังไม่ได้แจ้งความนะครับ ก็
แล้วส่วนส่วนถุงยางที่ส่งไปที่อเมริกาเนี่ย
ถุงมือยางครับ
ไอ้ถุง ถุงมือยางขอโทษที
ครับ ครับ
ถุงมือยางที่ส่งไปอเมริกาเนี่ย
ครับ
ลักษณะก็คือมันมันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานยังไงอะท่าน
คือคือเรียนอย่างนี้ครับว่าตามที่ ผมพูดอเมริกันในในที่เขา อ่าให้เขาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเขาเนี่ยได้เขาคนอเมริกันเนี่ยได้สั่งถุงมือยางจากคนไต้หวันนะครับ แล้วก็พอส่งของไปปรากฏว่าผิดสเปคนะครับ คือหมายถึงว่าไม่มีคุณภาพไม่ได้คุณภาพตามที่สั่งไปครับเขาก็เลยมีความ เอ่อไม่พอใจนะครับ แล้วก็พยายามจะเอาเงินคืนนะครับ ไต้หวันไม่ยอมคืนแล้วก็จึงไปเกิดการอุ้มกันจากร้านอาหารตามที่ตามที่เล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าถ้าเกิดมันถูกโกงถูกอะไรกันเนี่ยทางคนอเมริกันก็สามารถเป็นผู้เสียหายในคดี
ไอ้เรื่อง
ที่ถูกโกงเรื่องถุงมือยางนะครับ มาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ
ในเบื้องต้นมีการตรวจสอบเส้นทางของถุงมือยางไหมคะ เพราะว่ามันมีบริษัทของคนไทยเนี่ยไปเอี่ยวด้วยในเรื่องของโรงงานผลิตมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วย แล้วก็มีคนมีสีเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทด้วย แล้วตรวจสอบไหมเขาเกี่ยวพันกันยังไง
ผมผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆผมคุยกับผู้ต้องหาแล้ววันนั้นว่าอยากให้ถ้าเขาถูกโกงเรื่องเรื่องถุงมือยางเนี่ยให้เขามาแจ้งความกับทางตำรวจสอบสวนกลางกองปราบหรือหน่วยไหนก็ได้นะครับ ปรากฏว่าเขายังไม่ได้แจ้งนะครับพอพอไม่แจ้งเนี่ยเราก็เลยยังไม่ทำคดีนั้นนะครับผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปสืบ
ค่ะ
ในข้อเท็จจริงว่าโรงงานเป็นยังไงมีการส่งของกันจริงไม่จริงแค่ไหนนะครับถ้าเขาแจ้งเราก็จะทำคดีครับ
และ เกี่ยวข้องกับสกายเมดยังไงบ้างอะคะจากเรื่องนี้
สกายเน็ตอันนี้อย่างที่เรียนนะเพราะว่ามันผมยังยังไม่ได้มีข้อมูลเรื่องนี้เพราะเขายังไม่แจ้งความกับทางสอบสวนกลางนะครับ
อืมแต่ว่าทางอย.เองรวมกับทางท่านเองก็เคยมีการตรวจจับในเรื่องของถุงมือจากบริษัทนี้ยี่ห้อนี้ด้วยใช่ไหมคะว่าไม่ได้มาตรฐาน
มีครับคือ คือจากจากสกายเมดเนี่ยเอ่อเราที่เรามีอยู่ที่ตำรวจปคบเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งเรื่องเนี่ยมีการ สั่งมีการมัดจำค่าถุงมือยางนะครับปรากฏว่าร้อยร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็ไม่มีการส่งของไปนะครับทางผู้เสียหายก็มาแจ้งกับทางตำรวจปคบนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีทางสกายเมดก็ถูกแจ้งความอยู่ที่ ดี เอส ไอ อีกสองเคสนะครับ ก็กรณีเรียนเป็นข้อมูลครับ
แล้วในส่วนของคดีอุ้มเนี่ยตอนนี้ผู้เสียหายชาวอเมริกันที่ที่เรื่องถุงมือยางเนี่ยฮะตอนนี้ได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับ
ครับ
ในในส่วนตรงนี้หรือยังฮะ
ในในส่วน ไม่ได้แจ้งที่สอบสวนกลางแน่นอนแต่แจ้งที่ไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจแจ้งหรือยังแจ้งที่ไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจ ครับถ้าถ้าแจ้งที่ทองหล่อแล้วใช่ไหมครับก็ทั้งเท่าเท่าที่ทราบก็คือแจ้งที่ทองหล่อแล้วนะครับ
อ๋อ เนี่ย
ก็คือแยกเป็นสองคดีคดีที่เขาถูกโกงก็ว่าไปนะครับ
คดี ไอ้โกงยังไม่แจ้งพี่
แต่คดีอุ้มก็เราก็จับไปแล้ว
อุ้มอยู่ที่สนทองหล่อ
นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเราก็ยังจำเป็นที่ต้องกวาดล้างขบวนการแล้วก็โรงงานผลิตถุงมือยางโดยไม่ได้คุณภาพต่อไปหรือเปล่าคะ
ครับ ต้อง ครับต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็จับไปเยอะแล้วนะครับอยู่ระหว่างดำเนินคดีก็เยอะนะครับ ตั้งแต่มีภาวะวิกฤตโควิดมาเนี่ยครับมันมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นทั่วโลกนะครับซึ่งมีการโกงกันอย่างมากมายนะครับมีทั้ง เอ่อทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติอะไรเนี่ยมีมีการหลอกกันอยู่ตลอดนะครับทำไมถึงเกิดแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากมันหลัก demand supply ครับคือ supply ไม่พอนะครับ demand มีเยอะมากทำให้เกิด gap มหาศาลนะครับคนก็พยายามสั่งของกันนะครับสั่งของกันเนี่ยผ่านโลกออนไลน์นะครับ ผ่านทางอาลีบาบาบ้างอะไรบ้างเนี่ยปรากฏว่าไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะครับพอสั่งของเสร็จก็มีการโอนเงินเพื่อมัดจำหรือค่าชำระค่า